เบิ่งสาวแหล่ตัดใบออกให้หมู่เจ้าเห็นชัดๆเลยเนาะค่ะเบิ่งหัวใหญ่แฮงหมู่เจ้าเพียเบิ่งนี่คือหมู่เจ้าเบิ่ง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 อันนี้โอ้ยสมคำอีพอว่าอันนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือแฮงค่ะนี่เบิ่งบักแรดิชอันนี้แฮงใหญ่หมู่เจ้าโอ้ใหญ่แฮงแตกต่างกันมากเลยค่ะนี่แตกต่างกันแฮงสตรอเบอรี่ที่เก็บมาจากสวนนี่แหละค่ะผู้ชายเป็นคนเก็บเพราะว่าสาวแหล่เป็นคนล้างก็เลย
ไปเด้อ
สวัสดีค่ะมุเจ้าจุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบคเนียเนาะจ้ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะจ๊ะมุเจ้ามื้อนี้สาวแหล่ตื่นแต่เช้ามาบ้านสวนค่ะมาเก็บบักแรดิชอีพอบอกว่าบักแรดิชหน่วยใหญ่เป็นเพเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดมื้อเบิ่งเพิ่นว่าซ้ำนี้ซ้ำนี้สาวแหล่ก็เลยสิมาเก็บเบิ่งมาเบิ่งบ่ทันได้ย่างเบิ่งดอกจ้ะมุเจ้ากินก่อนเพิ่มพลังก่อนกับผู้ชายมาจ้ะกับแยมมุเจ้าสาวแหล่อบมาแล้วก็เอามากินอยู่บ้านสวนนะจ๊ะเขียงกระเดิดเดิงมันสิตกอยู่บ่ชนแก้ว <laughs> เพิ่มพลังก่อนจ้ะมูเจ้าค่ะสาวแหล่ลืมอีกแล้วสาวแหล่เว้าเร็ว <laughs> ขอโทษเด้อจ้ะอันมีพี่เพิ่นบอกว่าอย่าเว้าเร็วหลายเพิ่นว่า <laughs> ติดไหมจ้ะติดเว้าเร็วติดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเร็วจังซี่นะมูเจ้าหมอกมาแต่เช้าหมอกเต็มเลย8 โมงยังบ่นี่ You think this 8 o'clock or not?
Така ли? More from 8.
อือหือ8 โมงครึ่ง สตรอเบอรี่น้ำแม่พี่น้องเจ้า เก็บอยู่ หาเวลาเก็บมื้อนี้แหละจะเก็บพอพี่มันเหลือมานำมาเก็บ แต่หลักๆเขาไปเก็บบักแรดิชก่อนมันใหญ่แห้งเลยอีพ่อว่า ใหญ่แห้งค่ะ สีมืดๆเลยจ้ามื้อเจ้าตาก What they eat?
Java.
Ah, they eat Java.
Snake.
Oh. Oh. They eat Java. Oh, I think they want to pravi eki eki.
А сега да прави nest.
อ่าฮะโอ้ยหลายคักหมู่เจ้าพี่น้องนกเขาเอิ้นนกหยังน้อนกหยังน้อนกกระยางขายาวบ้านเฮาเขาเอิ้นเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังสิแบบว่าผสมพันธุ์นะจ๊ะหมู่เจ้าเบิ่งเพิ่นมาร่วมตัวกันบักหลายเลยจ้ะ เพิ่นสิกินงูสามีว่าเพิ่นจะกินงู กินงูกับอันกบเขียดนะจ๊ะหมู่เจ้าเป็นอาหารเนาะจ้ะ เบิ่งอู้มาร่วมตัวกันหลายคักค่ะ ว่ากำลังสิไปอันเก็บบักแลดีดเห็นก็เลยถ่ายสู่หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้า ว่าอยู่เห็นบินรอบๆเบิ่งเบิ่งเพิ่นยกปีกนะคะ ถ้าเพิ่นยกปีกก็คือเพิ่นอันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วจ้ะหาคู่หาคู่ อื้อน่ะ เพีย อู้หลายจ้ะ อุ้ยโชคดีค่ะมื้อเจ้าได้เก็บภาพสวยๆให้มื้อเจ้าเบิ่งพร้อม พี่เบิ่งบินเทิงหัวเสาแหลกก็มีเด้อจ้ะมื้อเจ้านี่ เจ้าถึงหมองบักแลดีแล้ว โอ้ย ปีนี้ผลไม้อีพ่อน่ะ เกิดดีดี เบิ่งแหน่มีหน่วย อันนี้จะเป็นลูกอิหยังเนาะเบิ่งมือสาวแหล่ขอโทษด้วยจ้ะ มือสาวแหล่อันจับ ขากล่องมันเลอะบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเฮาก็ไปเก็บ อันนี้เขาเอิ้นลูกหยังก็ ลูกพร่ำแม่จ้ะลูกพรุนลูกพรุนเนาะจ้ะ นี่ลูกพรุนสีดำนะจ้ะหมู่เจ้านี่ นี่ ผลไม้เพิ่นเอาหน่วยดีคักค่ะปีนี้ไปกันค่ะเฮาเห็นแดงๆบ่ไปเบิ่งป้า ด ส่ำนี่ก็เห็นแล้วจ้ะหมู่เจ้า ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ใหญ่ ใหญ่แฮง ใหญ่เท่าที่สาวแหล่เคยอันนี้มาเลย เบิ่ง ป๊าด หมู่เจ้าเปิดข้างใน เพีย อุ้ย ป๊าด เบิ่งหมู่เจ้า เบิ่งหน่วยนี่ ป๊าด เดี๋ยวสาวแหล่สิตัดใบคือออกให้หมู่เจ้าเห็นเลยดีกว่าเนาะ หมู่เจ้าเบิ่งนี่ เบิ่งเด้อนี่ ป๊าด หมู่เจ้า ใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าด หมู่เจ้า ใหญ่คัก ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าดติโธ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง หมู่เจ้า ใหญ่แฮง ไปเก็บกันค่ะ เก็บ เก็บ เดี๋ยวสาวแหล่สิตัดให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด ตัดใบมันออกนะจ๊ะ เบิ่ง สาวแหล่ตัดใบออกให้หมู่เจ้าเห็นชัดๆเลยเนาะค่ะ เบิ่งหัว ใหญ่แฮง หมู่เจ้า เพีย เบิ่ง นี่คือบักแรดิชเนาะค่ะหมู่เจ้า แรดิชนี่เป็นหัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่สาวแหล่เคยปลูกมาเนาะจ้ะ สาวแหล่สิถอนให้เบิ่งเนาะจ้ะหมู่เจ้านี่ ป๊าด นี่เบิ่งนี่ เบิ่ง หัวใหญ่คักอีหลีค่ะ หัวใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ เบิ่ง หัวใหญ่แฮง เบิ่งนี่ ใหญ่คักหมู่เจ้านี่ เบิ่ง โอ้ย หัวนี่ใหญ่คักนี่ แบบใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่เท่าที่เคยปลูกมาเลย แบบใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เนี่ย ป๊าด เพิ่นก็ใหญ่คักแท้ แดงเต็มเลยหมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด นี่ นี่แหม หัวใหญ่ๆเลยค่ะหมู่เจ้า นี่ สาวแหล่ตัดใบออกให้หมู่เจ้าเห็นชัดๆเนาะค่ะนี่ เบิ่งนี่ นี่ โอ้ย เก็บค่ะ สะออน สะออน สาวแหล่ว่าสาวแหล่สิไปเก็บอันสตรอเบอรี่นำเนาะจ้ะ สตรอเบอรี่ก็หลายแล้ว เพราะว่าคันอีแม่เพิ่นเก็บมันตาเพิ่นบ่ค่อยดี เพิ่นแนมบ่ค่อยเห็น โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งใหญ่แฮงเด้อนี่ นี่ ไม่ใช่น้อยๆเด้อ ใหญ่คัก ป๊าด บักแรดิชยักษ์ บักแรดิชยักษ์ใหญ่ เพีย ปื๊ด หมู่เจ้า เนี่ย ป๊าด มาเอาไปกินนะเด้อ เนี่ย ผู้ใดอยากกินมาเอาไปกินนะเด้อ หมู่เจ้าเอ๋ย สาวแหล่กินผู้เดียวบ่ทันดอกนี่ นี่ปลูกไม่หมดห่อด้วยนะ ปลูกแค่ครึ่งห่อเนี่ย ยาวไปแค่ตรงนั้นเอง กินก็ไม่หมด รอบก่อนนั่นก็เก็บไปกินแล้ว ที่ว่ากินกับขนมจีนให้หมู่เจ้าเบิ่ง มื้อลุนก็สิกินกับขนมจีนให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละ หมู่เจ้าเอ้ย มันเข้ากัน มันเข้ากันค่ะ พวกตำพวกหยังสิ แรดิชเข้ากันแฮง นี่ โอ้ย มาเอาไป วิธีปลูกก็บ่ยากเด้อหมู่เจ้าเอ้ย แต่ว่าหมู่เจ้าต้องปลูกห่างๆกัน อย่าให้มันติดกัน แล้วก็น้ำต้องถึงเนาะจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย ป๊าด หมู่เจ้าเอ้ย สาวแหล่บ่ฮู้สิสะออนจังใด ผู้ชายไปทางไหนล่ะ พุ้น ยืนทาไปทางนั้นละบุญน่ะนี่ ป๊าดหมู่เจ้า ใหญ่คักอีหลีแหมนี่แหม ใหญ่แฮง หมู่เจ้าสะออนซอยสาวแหล่แน่ มาเก็บแน่ มาเก็บแน่หมู่เจ้าเอ้ย นี่คันผู้ใดอยู่ต่างประเทศสิฮู้ว่า มันสิบ่ใหญ่ปานนี้เนาะค่ะหมู่เจ้าผู้ใดอยู่ต่างประเทศสิฮู้ว่ามันบ่ได้หน่วยใหญ่ปานนี้เนาะค่ะเจ้าเบิ่งฝ่ามือสาวแหล่มันเต็มอุ้งฝ่ามือสาวแหล่เลยเด้อค่ะนี่เนี่ย มันใหญ่มากค่ะมันใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งเห็นไหมคะเห็นนิ้วโป้งสาวแหล่บ่เดี๋ยวเบิ่ง มันเทียบกันไม่ได้กับนิ้วโป้งสาวแหล่เลย <laughs> ป๊าดใหญ่คัก โอ้ยคือสิกรอบคือสิกรอบแซ่บคักน้ำคือสิหลายฝนตกใส่เมื่อคืนอีกโอ้ คัก คักขนาด นี่ค่ะอันนี้ที่สาวแหล่บ่ทันได้ถอนบ่เจ้าว้าว บ่เว้านำไผบุ เก็บต่อหมู่เจ้าโอ้ยนี่ หมู่เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งนี่ โอ้ยนี่ สาวแหล่สะออนสาวแหล่อยากให้หมู่เจ้าสะออนนำเด้อสาวแหล่อัน ปื๊ดหมู่เจ้าเบิ่ง ปื๊ดเบิ่ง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 นิ้วสาวแหล่ก็บ่ทอเนาะค่ะหมู่เจ้า หัวน้อยหัวใหญ่มีหมดคันแม่นว่าเฮาปลูกติดกันมันบ่ค่อยเกิดดอกจ้าเฮาต้องปลูกห่างๆเจ้าเบิ่งหน่วยนี่เจ้าเบิ่งนี่ โอ้ยสมคำอีพอว่าอันนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือแฮงค่ะนี่เบิ่ง ป๊าดคักขนาดหมู่เจ้าเอ้ยไปกินหยังเฮา ปื๊ดเบิ่ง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 มุมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแล้วเอาใบมันเปิดขึ้นมาให้นี่ นี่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 เจ้าเบิ่ง <laughs> บักแลดิอันนี้แฮงใหญ่หมู่เจ้า โอ้ ใหญ่แฮงป๊าดมันก็ใหญ่คักเถอะหมู่เจ้าเอ้ยเป็นปีแรกที่ปลูกได้ใหญ่มากเบิ่งแหมป๊าดใหญ่แฮงหมู่เจ้าเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ย มาเด้อมาเด้อผู้ใดมาเอาไปกินนะเด้อ ถอนขึ้นให้หมดสิได้ปลูกใหม่หมู่เจ้า เบิ่ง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 ข้างในนี่ก็มีนี่เบิ่ง โอ้ย ใหญ่หน่อยมีหมด เอาหน่อยออกก่อนเพราะว่าอันใหญ่เพิ่นใหญ่แฮงแล้วหัวเพิ่นใหญ่แฮงอันน้อยบ่มีสาวแหล่ลืมเอาถุงมือมาหมู่เจ้าเอ้ยเบิ่ง โอ้ยปาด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 แมงก็บ่มีมากินหมู่เจ้าเอ้ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังทั้งสิ้นเลยเด้อค่ะ อันปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกม้าของอีพ่อนี่ เบิ่ง ปื๊ดหัวใหญ่ๆสะออนบ่ สะออนบ่หมู่เจ้าสะออนแน่ มาซอยสะออนแน่ สิได้กินอัน อีหยังน้อบัดนี้น้อ อันเส้นก็กินไปแล้ว กินวุ้นเส้นบ่ ยำวุ้นเส้นบ่มื้อเช้า นี่ ป๊าดพุ่นเนี่ยยังเหลืออีกเด้อมื้อเจ้าเฮ็ดจั่งใดสิกินหมดบ่เอาไปกินแน่เนี่ย แถวหนึ่ง นี่ โอ้ย จั่งใดสิกินหมดมื้อเจ้าเอ้ย นี่เบิ่งโอ้ยนี่ เปิดแห้งใหญ่เพีย เบิ่งโอ้ย อุ้ยสะอ่อน ดึงเอาดึงเอาเลยเนาะ นี่ เพีย อู้ แรดิชอีหยังใหญ่แท้โอ้ย เอาไปให้อีพ่อปลูกบ่ได้กินเอาไปให้น้าปลูกก็บ่ได้กิน นี่เบิ่งโอ้ย แม่อุ้ยบอกว่าเอามาให้ปลูกเด้อว่าซั่นว่า สาวแหล่สิเอาพันธุ์นี่แหละเด้อสาวแหล่บ่ได้ลืมเด้อหมู่เจ้าผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีก่อนที่โควิดจะมาที่สาวแหล่จำได้สาวแหล่จดชื่อไว้อยู่นะคะ จดชื่อไว้อยู่และยังจำได้อยู่ค่ะ บ่ซั่นก็เลื่อนไปเบิ่งคลิปเก่าที่สาวแหล่แจกอ่านประกาศแจกพันธุ์ผักบักแรดิชนะจ๊ะเดี๋ยวสาวแหล่ก็กลับไปเบิ่งว่าผู้ใดเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะแล้วสาวแหล่สิทักไป จะทักไปแล้วก็จะส่งไปให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะส่งฟรีด้วยค่ะนี่เอาพันธุ์นี้เลยจ้ะ พันธุ์นี้ชุดนี้เลยจ้ะไปให้แต่ว่าการปลูกเมื่อเจ้าต้องน้ำให้ถึงนะจ๊ะให้ถึงน้ำเด้อ แล้วก็ก่อนจะปลูกก็รองพื้นด้วย ปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายของหมาก็ว่าไปยังก็ว่าไปนะจ๊ะมุเจ้า นี่มุเจ้าเบิ้งนี่ นี่คือสุดท้ายแล้วเบิดแล้วนี่ ปาด อุ้ย นี่ค่ะ โอ้ยมุเจ้านี่ เบิ้งเด้อ ปื๊ดบักเลดิสแล้วแหละมุเจ้าเอ้ยเพีย เพียมุเจ้าเบิ้ง พูน พูน ปื๊ด มุเจ้าเอ้ยสะอ่อนแห้ง มาเอาไปกินได้เด้อค่ะเดี๋ยวสแลกเก็บใส่อัน กะละมังนะจ๊ะเก็บใส่กะละมังใส่หม้อเอาหม้อมาใส่หรือหม้อกะละมังมาว่าเจ้าผุนผักอีแม่ก็กำลังงามๆเนาะค่ะว่าเจ้าเบิ่ง เนี่ยผักก็กำลังสวยๆบักเขือเทศ บักทั่ว ทางผุนก็จะเป็นมันฝรั่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เก็บก่อนค่ะมูเจ้าเก็บก่อน เบิ่งเด้อสาวแหล่ล้างบักแรดิชแล้ว แล้วสาวแหล่สิมาเก็บอันสตรอเบอรี่หมู่เจ้าเบิ่งเด้อหมู่เจ้าเอ้ย ก็บ่น้อยเด้อจ้ะ เบิ่งเปิดไปเด้อหมู่เจ้าเบิ่ง หลายกะดอก เบิ่งหมู่เจ้าเด้อ สาวแหล่สิแหวกออกให้เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งนี่ เต็มสะออนซุแนวเอาโลดหมู่เจ้าเอ้ย จากสวนสดๆจากสวนหมู่เจ้าเอ้ย บักแรดิชกะหน่วยบักยักษ์ นี่เบิ่ง สตรอเบอรี่กะแดงเต็มอยู่หมู่เจ้านี่ เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตเก็บรวบรวมเสร็จปุ๊บ จะให้หมู่เจ้าเบิ่งว่ามันได้ส่ำใดเนาะจ้ะ ว่ามันได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ สาวแหล่ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ นี่ เบิ่งความหลายของเพิ่น แหวกพุ่มปุ๊บ เปิดข้างใต้เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหมู่เจ้า นี่คือเป็นแรดิชใหญ่ยักษ์จากสวนที่สาวแหล่ไปเก็บมาเนาะจ้ะหมู่เจ้า เบิ่งความใหญ่ความยักษ์เนาะจ้ะ เบิ่งส่ำฝ่ามือสาวแหล่เลยค่ะนี่ เนี่ย เบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือสาวแหล่เด้อค่ะ เบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่ ปีนี้ปลูกได้ใหญ่แฮง ปลูกได้ใหญ่เท่าที่เคยปลูกมาเนาะจ้ะหมู่เจ้า เป็นพันธุ์เดียวกันกับที่สาวแหล่เคยปลูกซุปีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เมื่อก่อนเคยปลูกได้ที่ว่าเก็บๆเนาะจ้ะ ก็จะได้หัวประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ หัวประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะ กับปีนี้เนาะจ้ะหมู่เจ้าเบิ่ง แตกต่างกันมากเลยค่ะนี่ แตกต่างกันแฮง อีพ่อบอกว่าใหญ่แฮง สาวแหล่ก็บ่เชื่อเนาะจ้ะ อู้ มันสิใหญ่ส่ำใด กับบักแรดิชเคยปลูกได้ส่ำหัวนิ้วโป้งนี่ก็ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งหน่อยนึง ก็คิดว่าเนาะจ้ะหมู่เจ้า บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้เนาะค่ะ แล้วก็บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ ที่สาวแหล่ตัดแล้วก็สาวแหล่ล้างนี่ นี่ ใหญ่คือกันค่ะนี่ มีแต่ใหญ่ๆที่ว่าตัดแล้วก็เก็บให้ ตัดให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สาวแหล่สิมาซิมแรดิชยักษ์ใหญ่ให้เบิ่งในคลิปหน้าเนาะจ้ะหมู่เจ้า ในคลิปกินเนาะจ้ะหมู่เจ้าจ๋า สาวแหล่สิเฮ็ดหยังสู่กิน กินกับบักแรดิชเนาะจ้ะหมู่เจ้า ติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เก็บมาจากสวนนี่แหละค่ะ ผู้ชายเป็นคนเก็บ เพราะว่าสาวแหล่เป็นคนล้าง ก็เลยให้ผู้ชายเป็นคนเก็บค่ะหมู่เจ้า สาวแหล่สิไปเฮ็ดงานก็เลยต้องฟ้าวนี่ค่ะ ใหญ่ๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับหมู่เจ้ากับซิมบักแรดิชยักษ์เนาะจ้ะหมู่เจ้าจ๋า สาวแหล่สิกินกับหยังให้หมู่เจ้าเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บๆ จับๆ จวบๆ บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะหมู่เจ้าจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า